จังหวัดเพชรบุรีได้ตั้งเป้าหมายชาวเพชรต้องปลอดภัยทุกเทศกาลค่ะ วันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจศูนย์อำนวยการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปี ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เปิดเผยสถิติการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่เพชรบุรี ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า สถิติลดลงจากปีที่แล้ว จำนวนผู้บาดเจ็บลดลง ซึ่งการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้ง สาเหตุหลักๆเกิดจากการขับรถตัดหน้ากันอย่างกระชั้นชิด และสาเหตุดื่มแล้วขับ ถึงแม้ว่าทางจังหวัดเพชรบุรีจะรณรงค์ร่วมโครงการเมาไม่ขับ รวมถึงการขับรถเร็วแล้วแต่ยังคงเกิดอุบัติเหตุอยู่ ซึ่งนับเป็นปัญหาหลักที่เกิดจากพฤติกรรมคนขับ จึงต้องวางแนวทางในการแก้ไขกันต่อไป โดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ จึงต้องเร่งเตรียมมาตรการต่างๆให้เข้มข้นมากขึ้น นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงพฤติกรรมความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุว่า ไม่สวมหมวกกันน็อกและถนนที่เกิดอุบัติเหตุ ล้วนเกิดบนถนนทางหลวงทั้งหมด และเป็นเส้นทางตรงพร้อมยืนยันว่าสาเหตุไม่ได้อยู่ที่วิศวกรรมจราจร แต่เกิดจากพฤติกรรมการขับขี่ของบุคคล และช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดอยู่ในช่วงเที่ยงวันถึงบ่ายสี่โมงเย็น ซึ่งจะได้หาแนวทางวางมาตรการ หรือเพิ่มศักยภาพจุดบริการประชาชน จุดตรวจและยังพบว่าผลจากการรณรงค์ให้เด็กเยาวชนขับขี่ด้วยความปลอดภัย ไม่ดื่มเพชรบุรีประสบผลความสำเร็จ จากการรายงานสรุปผลผู้ประสบอุบัติเหตุส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่อยู่ในวัยกลางคนอายุ สี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปี ซึ่งจะต้องวางแผนปรับเปลี่ยนมาตรการเพิ่มการรณรงค์ทุกกลุ่มช่วงวัย เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุลงให้ได้อีก ให้ลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุลดการเสียชีวิตในทุกเทศกาล
วิเคราะห์เนี่ยของหน่วยงาน